ชมความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวชุมชนโอท็อปนวัตวิถีที่อำเภอบ้านนาสารเต็มกันไป สอง อี พี แล้ว เรามาเอาใจสายแคมปิ้งที่ชอบดื่มด่ำบรรยากาศกางเต็นท์นอนชมธรรมชาติกันบ้างดีกว่า เพราะที่นี่จุดชมวิวสันไม้งาม เขาช่องช้าง ตำบลพรุพี อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จัดว่าเป็นอีกหนึ่งจุดชมทะเลหมอกแดนใต้ที่มีนักท่องเที่ยวนอนกางเต็นท์กันอย่างไม่ขาดสายเลยแหละครับ สำหรับการเดินทางไปยังจุดชมวิวสันไม้งาม ไม่สบาย แต่ก็ไม่ได้ลำบากอย่างที่คิด รถกระบะหรือมอเตอร์ไซค์สามารถขึ้นไปจุดชมวิวได้ แต่รถเก๋งก็ใช้ความระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ขึ้นไปแล้วก็มีจุดบริการนักท่องเที่ยว ขายอาหาร น้ำ หมูกระทะ แถมยังมีบริการเช่าเต็นท์อยู่ เพื่อพร้อมสัมผัสธรรมชาติสวยๆ นอนดูแสงดาว และตื่นเช้าดูหมอกนั่นเองครับ หลังจากที่เราได้ดูพระอาทิตย์ตกอันแสนสวยงามที่จุดชมวิวสันไม้งามนะครับ ที่เขาช่องช้างอำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ในยามค่ำคืนแบบนี้ครับ เหมาะมาก กับกิจกรรมกางเต็นท์แล้วก็ก่อไฟเบาๆแบบนี้ ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าการกางเต็นท์ต้องไปที่ภาคเหนือ นะครับ หรือว่าภาคอีสานที่บรรยากาศหนาวนะครับ แต่ว่าภาคใต้ครับที่นี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีณอำเภอบ้านนาสาร ก็มีลานกางเต็นท์ที่ถือว่า ได้ความตอบรับจากนักท่องเที่ยวถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นหนึ่งสถานที่ครับที่นักท่องเที่ยวสไตล์การเต็นท์หรือว่าแคมปิ้งเนี่ยชอบมารับบรรยากาศลมหนาวกันในช่วงเวลาเช้าครับผม และตอนนี้ฮะเวลากลางคืนแล้ว ผมขอตัวเข้านอนนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเช้าครับเรามาดูกันว่าที่นี่ทะเลหมอกจะเป็นยังไงฮะ ไปกันเลยครับ ขอตัวนอนก่อนแล้วกัน โอ้โห หนาวจริงๆเกิน บรรยากาศยามเช้าแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะหมอก บางๆแล้วก็แสงอาทิตย์ที่อรุณรับแบบนี้นะครับผมที่นี่ฮะ จุดชมวิวสันไม้งามครับที่เขาช่องช้างอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คฮะที่นักท่องเที่ยวเนี่ยให้ความสนใจครับผมที่จะมากางเต็นท์แล้วก็ชมบรรยากาศนะครับ รับลมหนาวที่ถือว่ามีอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะโอเคเลยครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบอากาศที่หนาวชื้นหนาวมากหนาวจน น้ำค้างอะไรอย่างนี้นะครับที่นี่ฮะเสน่ห์มันอยู่ที่ หนาวแบบว่าลมกำลังดีนะครับอยู่อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศานะครับผมก็ ถือว่าก็โอเคแล้วนะสำหรับภาคใต้นะครับบน ถือว่ายอดเขาอย่างนี้นะครับผมสำหรับบรรยากาศรอบๆนะฮะในเช้าวันนี้นะครับผมถือว่า หมอกเนี่ยค่อนข้างเบาบาง แล้วก็กับวิวที่สลับสันเขานะครับผมซับซ้อนกันไปมาก็เราก็จะเห็น หมอกอยู่ไกลๆนะฮะแล้วก็แสงอาทิตย์ที่เบาๆนะครับถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยครับผมเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยดีกว่าครับ และตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งถึง อี พี ที่สาม ใน อี พี นี้นะครับ ที่นี่คืออำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับตั้งแต่ อี พี แรกครับที่เราพาไปแหล่งท่องเที่ยวชุมชนโอท็อปนวัตวิถีและพบกับสินค้าโอท็อปนะฮะ แล้วก็ อี พี สอง ผมพาเข้าไปตะลุยในเมืองนาสารนะครับผมไม่ว่าจะเป็น สถานที่ถ่ายรูปเก๋ๆนะฮะอย่างสะพานรถไฟไม่ว่าจะเป็นคลองฉวางนะครับที่เป็นคลองแม่น้ำสายสำคัญนะครับของชาวบ้านนาสารนะครับผม และ อี พี นี้นะครับอย่างจุดชมวิวสันไม้งามที่เขาช่องช้างนะครับผมก็ได้สัมผัสนะครับไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ สายน้ำลำธารและวิถีชุมชนครับของชาวอำเภอบ้านนาสารที่ถือว่าอบอุ่นจริงครับผมที่แห่งนี้นะฮะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย แหล่งท่องเที่ยวก็จะผุดขึ้นมาอีกเยอะมากมายเลยนะครับยังไงก็ลองติดตามกันต่อไปครับว่าในจังหวัดสุราษฎร์ธานีฮะอำเภอต่างๆ และวิถีชุมชนต่างๆแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับว่าผมจะพาคุณไปเที่ยวที่ไหนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราอีกนะครับผมยังไงก็ ติดตามกันด้วยนะครับ
ยังคงกาปฏิทินอยู่ทุกวัน เหมือนกันไหม ยังคงรอการพบเจอ กันอีกครั้ง การเดินทาง เรื่องราวระหว่างเรา